สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่นี่น้องๆนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ มารับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับได้นำคลิปดีๆครับมาลงนะครับ พระดีๆนะครับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ สุดยอดพระเครื่องนะครับ ที่ ชาวพุทธนะครับนับถือกันนะครับ พระดีๆนะครับ พระที่มีอายุหลายร้อยปีนะครับ วันนี้นะครับ นำพระนะครับ กรุวัดโปรดเกษนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้เป็นผิวเปิดเลยครับ ให้มาสดๆร้อนๆนะครับ เป็นพระที่สายเมตตามหานิยมนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดนะครับ มีครบ นะครับ พระกรุนะครับ มาดูเนื้อนะครับ ว่าเนื้อจะเป็นยังไงเช่นไรนะครับ ครับมาดูเนื้อนะครับ ดูความเก่านะของอายุพระนะครับ ครับ นี้ผิวเปิดเลยนะครับ ใบหน้าผิวเปิดเลยครับ พระเป็นที่อายุนะครับ ครับ เป็นปางมารวิชัยนะครับ ครับ อายุพระก็ ได้ร้อยปีนะครับ กว่าจะได้อย่างนี้มานะครับ ครับ ข้างๆนะครับ ครับ ข้างๆนะครับ เป็นพระจังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดโปรดเกตครับ ครับเห็นมวลสารเลยนะครับ ครับ ซึ่งเป็นพระมีอายุมากนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ผิวเปิดนะครับ ข้างๆเหมือนกันนะครับ พระครุนะครับ ส่องให้ทะลุมิติไปเลยนะครับ หายากเหมือนกันนะครับ มีทั้งเนื้อว่านครับ อันนี้จะเป็นเนื้อว่านนะครับ มีเนื้อดินเนื้อ ดำนะครับ มีหมดแล้วครับ ครับ จำนวนการสร้างไม่ทราบนะครับ ดูความเก่านะครับ ธรรมชาติของเนื้อพระ ครับ นอนนะครับ ส่องแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ เข้ามาติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ